ความรู้สึก
เป็นยังไงบ้างภูมิใจแค่ไหนครับ
ก็อย่างแรกเลยครับ ก็ขอขอบคุณทางไทยฮอนด้าครับ แล้วก็ขอขอบคุณทางโครงการ Race to the Dream มากครับ ที่คอยสนับสนุนผมมามาอย่างตลอด แล้วก็ ครั้งนี้ก็ได้ ได้ออกดอกออกผลแล้วก็ <laughs> ผมก็พยายามสู้อย่างเต็มที่ แล้วก็ รู้สึกดีใจมากครับที่สามารถคว้าในตำแหน่งที่หนึ่งที่สนามที่อินโดนีเซีย แล้วก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันครับ ในรายการ MotoGP ในรุ่น โมโตทู ที่สามารถคว้าชัยชนะมาได้ แล้วก็ อยากให้แฟนๆชาวไทยทุกคนติดตามและเป็นกำลังใจเชียร์ผมอย่างตลอด แล้วก็จะพยายามสู้แล้วก็สู้เต็มที่ครับ ในสนามที่เหลืออีก สิบเก้า สนามผมตั้งเป้าหมายไว้ว่าผมอยากจะมีแต้มทุกสนาม แล้วก็จะพยายามคว้าโพเดียมให้ได้หลายๆสนามครับ ในการแข่งขันที่กาตาร์กลางปีในช่วง qualify ครับ เรา เราได้มีอาการสะบัดแล้วรถล้มครับ แล้วก็มีอาการนิ้วหักในวันเสาร์ครับ แล้วก็ได้บินทำการบินไปที่บาร์เซโลนาคืนนั้นเลยครับ เพื่อไปทำการผ่าตัด แล้วก็ในอาทิตย์ต่อไปเราก็จะมีการแข่งขันที่อินโดนีเซียกลางปี เราก็พอหลังจากการผ่าตัดเสร็จก็ได้ทำการ บินกลับมาที่อินโดนีเซียครับ แล้วก็ แล้วก็มาได้ลองขี่พยายามหาจุดเจ็บของตัวเองที่น้อยให้น้อยที่สุดครับ แล้วก็ สามารถทำการแข่งขันต่อได้ครับที่อินโดนีเซีย
แล้วหลังจากรายการนี้จะอาการที่นิ้วจะดีขึ้นพร้อมสำหรับรายการต่อไปหรือเปล่า
ก็อีกประมาณ สาม วันก็น่าจะได้ตัดไหมแล้วครับ แล้วก็ เดี๋ยวต้องคุยกับทางหมออีกทีครับว่าตอนนี้ทางนิ้วเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ สามารถ ขี่ได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยังประมาณนี้ครับ
อีกสิบเก้าสนามที่บอกนะครับสนามไหนที่คิดว่าต้อง ชอบที่สุดถนัดที่สุดแล้วก็รู้สึกว่า มีมี มีโอกาสที่จะคว้าแชมป์มากที่สุด
ถ้ามากที่สุดเลยก็น่าจะเป็นสนามช้างบุรีรัมย์ครับ แล้วก็สนามรองลงมาก็จะเป็นออสเตรียที่เรดบูลลิงครับ ที่มั่นใจมากๆเลยครับ ในสุดสัปดาห์ต่อไปที่จะไปที่อาร์เจนตินาก็ ผมก็รู้สึกค่อนข้างที่จะมั่นใจมากเหมือนกันครับ เพราะหลังจากสนามที่อินโดนีเซียเราได้สามารถคว้าชัยชนะแล้วแล้วก็ ตอนนี้รถก็ ค่อนข้างพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ทางทีมก็ค่อนข้างที่จะพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ผมก็จะพยายามสู้แล้วก็ทำให้เต็มที่ครับ
สนามหน้ากดดันตัวเองไหม
สนามต่อไปกดดันตัวเองไหม ไม่ครับ ก็ <laughs> ไม่ค่อย ไม่ ไม่ค่อยกดดันเหมือนช่วงปีแรกๆแล้วครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เหมือนกับค่อนข้างที่จะดีขึ้นครับ แล้วก็ทางทีมก็ค่อนข้าง perfect ขึ้นครับ
ท้ายนี้ครับ
อ่า เดี๋ยวผมขออีกนิดนึง ขออยากรู้ว่าในเรื่องของการจะ up จาก โมโต ทู ขึ้นไปเป็น โมโต จี พีครับ
MotoGP
ต้องผ่านยังไงบ้าง ต้องคว้าได้กี่คะแนนใน โมโต ทู หรืออะไรอย่างนี้ ช่วยลองเล่าให้หน่อยได้ไหมครับ
คืออยู่ที่ทางทีมที่จะตัดสินใจว่าความพร้อมนะครับ ว่าความที่สมเกียรติจะก้าวไกลขนาดไหน แต่ตอนนี้ผมคิดว่าแรกๆนะครับ ด้วยความจัดใจจริงตอนที่อยู่ อินโดนีเซีย ผมคิดว่าสมเกียรติเนี่ยฮะจะต้องถูกพวกนี้ดันไปแล้วลงมาอยู่ที่เจ็ดที่แปดนึกไม่ถึงนะครับว่าสมเกียรติจะกระโดดก้าวไกลไปเป็นที่หนึ่งเลย อันนี้เป็นความ คาดหวังที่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 ไม่ไม่น่าเชื่อนะครับ ก็นี้ก็ก็อยู่ที่ทางทีมก็จะตัดสินใจว่าคุณสมเกียรติเขาจะพร้อมขึ้นไป MotoGP ได้เมื่อไหร่เนี่ยนะครับ ก็รอวันวันนั้นดูอยู่ครับผม
สำหรับตัวสมเกียรติเองครับ คิดว่าเราจะใช้ระยะเวลาอีกกี่ปีครับ ที่จะสามารถก้าวขึ้นไปถึงระดับ โมโต จี พี ได้ครับ
ถ้าถ้าเป็นไปได้จริงๆอยากขึ้นไปในปีหน้านี้เลยครับ
ปีหน้าก็ได้แล้ว ปีหน้า
ผมพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วปี
ผมพร้อมมากเลยครับ
ผมพร้อมเสมอ
หน้าเนี่ยปีปีหน้าผมเชื่อว่าสมเกียรติถ้าถ้าเพสอย่างนี้นะครับ
ผมพร้อมเสมอ
ผมว่าปีหน้านี่ได้แน่นอนเลยครับ
อะไรเป็นสิ่งที่ทำให้สมเกียรติได้ขึ้นมายืนตำแหน่งนี้ในวันนี้ได้ครับ
ผมว่าเป็นเป็นเหมือนกับว่าความ perfect ทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นทางทีมที่เซ็ตรถค่อนข้างที่จะ perfect ขึ้น แล้วก็เหมือนกับว่าทางทีมเริ่มเข้าเข้ากับนักแข่งค่อนข้างที่จะ มากขึ้น แล้วก็สามารถ คุยในรายละเอียดที่แบบเล็กๆน้อยๆที่เรายังมีปัญหาอยู่ เราก็พยายามแก้ แล้วก็รู้สึกค่อนข้างที่จะ perfect ขึ้นครับ เลยทำให้ วันนี้เกิดขึ้นครับ
พูดถึงสนามที่อินโดหน่อยครับมันคือสนามใหม่ด้วยที่เราได้ลงแข่งขันใน
สำหรับผมตอนวันพฤหัสก็